โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาตีสามตรงฟุตบอลคาราบาวครับรอบแปดทีมเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับเซาแธมป์ตันทีมบ๊วยจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกนะครับเซาแธมป์ตันเนี่ยเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับสเปอร์มาเละศูนย์ต่อห้ารัสเซลมาตินนี่แม่ไม่รู้ต้องเน้นถ้วยไหนนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็รอบแปดทีมครับดังนั้นน่าจะจัดเต็มนะครับยานเบนเรกเกมรับตรงกลางก็ฟินดาวมาติอุสเฟอร์นันเดสแนวรุกไทเดอร์ดิปลิงอดัมอาร์มสตองคามรอนอาเชอร์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็มีสุเลมาน่าเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยสะดุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มสองต่อสองนะครับแน่นอนอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยแม่ยังไม่มีโกนาเต้บาร์ลี่ซีมิการ์ดพวกเกมรับอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยประตูเนี่ยรอบที่แล้วใช้ยาลอสแต่ว่าพออลิซงกลับมาก็น่าจะเป็นเคเลเฮอร์มือสองหรือเปล่าครับส่วนเกมรับแอนดูโรบสันที่ไปโดนใบแดงในเกมกับฟูลแลมเดี๋ยวต้องติดโทษแบนในลีกก็สล็อตอาจจะใช้ในเกมนี้เลยนะครับที่เหลือก็ควอนซ่าน่าจะได้เล่นในถ้วยนี้ตรงกลางวัตารุเอนโดฮาวิเอเลียตพวกนี้ครับมีโอกาสได้เล่นแม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็แบนในเกมลีกมาอาจจะได้ลงมาเคาะสนิมในเกมนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าหนูเทรเอนโยนี่ด้วยครับในขณะที่ข้างหน้าก็มีทั้งดาวินนูนเยสกับโชต้านะครับน่าจะพักซาร่าพวกนี้ด้วยนะครับเจอกันฤดูกาลนี้มาแล้วหนึ่งนัดลิเวอร์พูลบุกชนะ สามสอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อคือง่ายลิเวอร์พูล rotation แน่ครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันแม่ก็เดาใจยากจริงนะครับเพราะสถานการณ์ในลีกก็ต้องหนีตกชั้นแต่ว่ามาถึงรอบนี้ก็ต้องใส่เต็มทีเนี้ยยังไงก็ตามครับลิเวอร์พูลไม่ว่าจะชุดไหนแต่ว่าสล็อตระบบลงตัวจริงๆนะครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าวัดใจลิเวอร์พูลครับยังไงบุกชนะแน่การันตีหนึ่งประตูแม้ว่าจะ rotation นะครับไปลุ้นประตูที่สองครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย